สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ หน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะมาเดินเที่ยวงานมหกรรมสินค้าอาหารปลอดภัย งานนี้เขาก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาวันสุดท้ายแล้วครับ ว่าเพิ่งกลับมาเพชรบูรณ์ก็เลยแวะมาก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็ผู้คนก็อาจจะบางตาไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาช่วงเย็นก็อาจจะคึกคักไม่แน่นะครับ เพราะว่า งานนี้เขาก็จะมีบอลลูนด้วยนะครับ บอลลูนก็ ช่วงหกโมงถึงสองทุ่มนะครับ ขอเพิ่มพลังก่อนละกันนะครับ ค่อยเดินต่อครับ
คุณชายสแกนคนละครึ่งมาแล้วค่ะน้ำส้ม
จ้ะ
สี่ขวดแถมหนึ่งขวดเล็กเหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้
จ้ะ
ประเดิมเลยค่ะ
คอแห้งไง
อาหารของกินเยอะมาก ช่วงเช้าเขาก็เปิดนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ากินนะคุณชายขนม
นะ ไปดิ
เป็นไงสดชื่นไหม
สดชื่น มันร้อนไง
ไม่ร้อนนะเขามีร่มให้เรานี่ไง <laughs> เย็นฉ่ำขนาดนี้
อากาศมันร้อนจ้ะ
นี่ขนม ชิมไหมคุณชาย อยากได้อ่ะ ชุดละสามสิบ เอาเป็นหวานค่ะ ถุงน่ารักมาก
ชื่นใจ ร้านอาม่าโกโก้ในตำนาน ร้านดังใน ติ๊กต็อก ก็มากับเขาด้วยครับ แม่ละเมียดก็มาครับ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนก็มาครับ เกาลัดก็มีนะครับ แม่สมใจเมืองเลยครับ ไก่ย่างเขาสวนกวางก็มากับเขาด้วยครับ เดินเข้ามาภายในงานนี่กลิ่นอาหารคะคุ้งครับ ติดจมูก น่ารับประทานทุกร้านครับ ที่นี่ก็รับคนละครึ่งเกือบทุกร้านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ แวะมาใช้บริการแถวนี้ได้นะครับ มีร้านอาหารร้านค้าให้เราจับจ่ายใช้สอยมากมายครับ น้ำพริกนี่ก็อร่อยนะครับ ไก่ย่างสำริดครับ ร้านป๊อปคอร์นก็มาครับ ก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เหมือนกันครับร้านนี้ก็จะเป็นโซนของเด็กเล่นครับ แล้วก็บอลลูนก็จะขึ้นในด้านโซนนี้ครับ
ช็อปเสร็จแล้วคนละครึ่งก็หมดแล้ว <laughs> กลับบ้านได้ค่ะ ไหนดูซิได้อะไรบ้าง
ยกไม่ขึ้นแล้ว
ยกไม่ขึ้นคุณชาย
มีข้าวสาร
ข้าวสารสามกระสอบ
จ้ะแล้วก็ผัก
ผัก
ต้นไม้
ผัก ต้นไม้เหรอ
น้ำส้ม
ส้มตำ แล้วก็
น้ำ ไก่ย่างเขา
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
สวนกวาง ป๊อปคอร์น
ข้าวโพดป๊อปคอร์นค่ะ
ขนมเบื้อง
ขนมหวานปิดท้าย
จ้ะ ปิดท้าย
ไปจ้ะ
go home จ้ะ
<laughs>